วันนี้เรามาเจอต้นทุเรียน ที่มีน้ำเยิ้มอยู่ พอดีเรามาเดินดูต้นทุเรียนวันต่อวัน ก็สังเกตเห็นว่ามีน้ำ เยิ้มๆอยู่ ข้างในน่าจะเป็นโพรง เพราะมันจะมีดำๆอยู่ข้างใน เอามือกดดู มันมีลมออก ก็แสดงว่าข้างในมันมีโพรงหรือมีรูอยู่ข้างใน แต่เราไม่แน่ใจว่า แมลงหรือหนอนมันไปอยู่ข้างในหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะ เลาะเปลือกออก นะจะมีน้ำอยู่ข้างใน จะมีเสียงลมออกมา เดี๋ยวเราจะ เลาะเปลือกออกเลย ดีเราเอาสิวมาด้วย ใช้สิวนี่แหละ พอดีมีดมัน ใหญ่ไป ใช้สิวค่อยๆงัดออก ก็งัดออกให้ถึงข้างในเลย ให้มันหมด ให้มันหมดจาก ตัวที่เป็น เปียกๆชื้นๆอยู่ พอดี ไม่มีมือถ่ายคนเดียว นี่ไม่ได้เอาที่ ขาตั้งถ่ายมา เทาะออกให้หมดเลย แล้วก็กิ่งนี้มันอยู่ต่ำไปด้วย กิ่งนี้น่าจะต้องตัดออก เพราะมันอยู่ใกล้ด้วย เดี๋ยวเชื้อรามันลุกลาม ตัดออกไปเลย ไปเราก็ จะเอาปูน มา ปูนกินหมากนะ มาผสมเมทา ยากันเชื้อรา เดี๋ยวเรามาผสมแล้วก็มาทาป้ายไว้เลย ป้ายตรงที่เป็นแผลให้มันแห้ง เดี๋ยวพอเขาโตไปเดี๋ยวเขาก็ จะมาเนื้อเยื่อจะติดกันเองแหละ ก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปน้ำก็จะไม่ขังแล้วบริเวณนี้ก็จะแห้ง อาจจะไม่เป็นเชื้อรา ไม่มีหนอนไม่มีแมลง เป็นน้ำขังเฉยๆ โอเคครับ จากสวนเกษตรคนรักอิสระ